สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมากินบ๊วยกัน อร่อยค่ะ ต้องทิ้งขยะ <coughs> ตอนนี้นะคะ เรา อยู่ที่ห้อง นอนเราค่ะ
แล้ว มันหมดแล้ว
การ์ตูนอยู่นั่นเอง
โอเค
พ่อเรากับน้องเราน้องเรานอนอยู่
อืม
พ่อเรา
แล้วไปเอา
พ่อเราแอบกินด้วย
ไปพ่อพาไปเอานั่นไปพ่อพาไปเอาข้าวต้มไป พ่อพาไปเอาข้าวต้มไป
ถ้าทุกคนนะคะ อยากให้
เอาข้าวต้มไหมข้าวต้มไหม
เรากิน บ๊วย 100 เม็ด
ไว้หมดแล้ว ไปเอาข้าวต้มไปข้าวต้มไป
หรือ 100 ห่อนั่นเองนะคะ
เร็ว เร็วมาทิ้งเกิดเร็วมาสู่ทิ้งเกิดเร็วมาสู่ทิ้งเกิด
ถ้าอยากให้เรากินนะคะ ต้อง
โยนเลยโยนเลยว้าว
กดติดตามเราก่อน ถ้าถึง 1,000 ถึงเราจะยอมทำ
ว้า ว
กินบ๊วย 100 เม็ด
ว้าวตุ่ม
1,000 ก็ได้นะ
นมเก่าเปล่า นมนานหรือยัง
อะไรก็ได้นะคะ เราจะกินบ๊วยเฉยๆแบบธรรมดาถ้าอิ่มก็ ขอ
เอาข้าวต้มนะ
เรียกหน้าก่อน <laughs> อันนี้
รอพ่อนี่นะ
คือน้องน่ารักมาก น้องจะเป็น ภาษาจีนที่เป็นแอปเปิลโอ้ยน้องอย่ายุ่ง น้องอย่ายุ่ง น้องไปหาพ่อ น้องไปหาพ่อ นะคะ เอ๊ะไม่เกี่ยวนี่เอาไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวพี่เอาแกะให้ นั่งรอเฉยๆเถอะ กัด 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 บอกให้กัดไอ้ตี เอ็น อยู่ไหน เอ้ย หาไม่เจอค่ะโอ้ย มา โอ้เดี๋ยวพี่เอา เดี๋ยวแกะให้ อ่ะ อุ้ย ไม่เอ็น ไม่ต้องหรอกพี่เอลแกะให้ เอ็นแบมือ แบมือ
มาโอ้ยน้องปีนลูก
ก็ให้น้องมาปีนสิคะ น้องอยากถ่ายคลิปด้วย
อ่ะอ้ำ มาหม่ำข้าวครับ
กินบ๊วย อ่ะ
เอ๊ะทำไมอ่ะ
เอ็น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 อันนี้ของเอ็นค่ะ เอสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเออนั่นแหละ ให้พ่อแกะเอาเด้อ พี่จะถ่ายคลิปต่อ
หม่ำข้าวมา
ให้พ่อแกะให้พ่อแกะ นะคะ ต่อไปเราเอาน้องเหมือนจะเป็นน้องแอปเปิล น้องแอปเปิลซองสีแดง
มาลงมาลงมาลงมา
แบบน่ารักมากเลยนะ
ลงมาลงมา
กินกัน
ลงมาพ่อแกะให้นี่เอาไหมนี่เอาไหมเนี่ยแกะให้เนี่ยเร็ว
นะคะ
นี่นี่นี่เอามามามาลงโอลงลงเอาลงลง
อันนะคะเราก็จะมากินต่อกัน โอ้โอ้โอ้
นี่เอามาให้กินไหม
กินไปเลย
นี่ก็ลงมา
โอ้โหนี่เป็น
ตกตกโอ้ยตกตกตกโอ้ยเอวก็ไม่ดูน้องเลย
อ่ะนะคะเราแบบวันนี้น้องเราออกมาแล้วเนาะ
เดี๋ยวพ่อเอาให้ เอานี่นี่นี่
อ่ะนี่จะเป็นน้องน่ารักมากน้องน่ารัก น้องจะเป็นน้องเหมือนน้องแอปเปิ้ล
อืมอืม
นะคะ
อืม
น้องแต่น้องไม่กินนะ พี่จะไม่กินน้องแล้วกันนะ เอาแบบ เลมอนไม่เอา เอารูปนี้แล้วกัน
คุยเขี่ยหาด้วยเป็นทั่วเลย
เชอรี่นะคะเป็นรูปน้องเชอรี่ เต้นกับเขา น่ารักมากน่ากินอ่ะ นะคะเราขอไปเอากรรไกรมาก่อน
เอาอะไร
นะคะเมื่อเราหันไปแสงจะวูบแล้ว
ได้แล้วเย้
โอ้ยเหมือนน้องเชอรี่จริงๆเลยอ่ะท่านผู้ชมดูสิจะเหมือนมันแบบส้มๆหน่อย แดงๆหน่อย ออกส้มดีกว่า ชิมกัน ก็ไม่ค่อยอร่อยนะคะ แบบ มีความขมๆหน่อยแล้วก็เคี้ยวเข้าไปแบบ เข้าไปตรงฟันตรงร่องฝั่งอะไรนะคะ เอานะค่ะ อันนี้ค่ะเส้นนี้นะคะก็อันเดียวตรงนี้ค่ะ นะคะ
เอาหยิบมาให้น้องหนึ่งเดี๋ยวหยิบมาให้น้องหนึ่ง มาให้พ่อ
มันก็ไม่อร่อยไปค่ะ ต่อไป
พ่อใส่ให้
อันต่อไป ก็จะแอปเปิ้ลนะคะ เราจะกินน้องตัวไหนดีคะ น้องตัวนี้น้องก็ เรากิน น้องบลูเบอรี่น้องบลูเบอรี่สีฟ้าน้องเม็ดใหญ่นะ ดูจากท่าทรงแล้วถ้าไม่เม็ดใหญ่ก็ต้องมี2 เม็ด น้องเม็ดใหญ่โอ้ให้ด้วยมี2 เม็ด ใครที่กินอย่างนี้คะต้องมี2แบบนี้เท่านั้น
เดี๋ยวเราต้องมัดถุงไปเก็บนะลูกเดี๋ยวน้องจะเอา
ดูสิคะ ค่ะ ค่ะทั้งเม็ดใหญ่ ทั้งมี2 เม็ด อร่อยมาก ให้ขอลองชิมค่ะอร่อยไหมคะ
ฮะอันนี้ไปทิ้งนะอันนี้หน่อยเม็ดทิ้งให้หน่อยครับ
ลองชิมค่ะอร่อยไหมคะ
ทำไมครับ
ลองชิมค่ะ อ้าวคนซื้อมานะคะเป็นสูตร
อืม
อร่อยไหมคะ
อืมอร่อย ไปแล้ว ไปกินเยอะนะลูกท้องเสียไม่กิน
ค่ะ
ไปกินเยอะ
ต่อไปเราจะกินอีก1 ชิ้นเท่านั้นค่ะ เพราะพ่อบอกเราห้ามกินเยอะแต่เราก็อยากให้คุณผู้ชมนะคะ เราจะต้องกินต่ออีกเม็ดหนึ่ง เม็ดเดี๋ยวขอตั้งชื่อให้เมนูว่าน้องทองค่ะน้องทองนะคะทองมาก ทองจีนเนี่ยน้องชื่อทองจีนเนี่ย ตัดให้ขาดเลยแคบแคบแคบ ตัดให้ขาดเลยแคบแคบแคบ ไม่เดียวนะคะ
เย้
อร่อยนะคะ เรากินไข่เม็ดเดียวสอง ผู้ชมคะ เราเอาน้องทองนะคะ เราเอาน้องทองไปให้พ่อเรากินนะ
เหนียวมือเนี่ย น้ำไปไหน
น้องทองนะน้องทองเราตัดไป กินนะน้องทอง
อืม เหนียวใช่ไหมเหนียวเช็ดเลย
พ่อค่ะตั้งชื่อให้ตัวนี้ว่าน้องทองใช่ไหม
เออ อาเช็ดถูมือ
ทองค่ะพ่อค่ะลองกินค่ะแล้วบอกค่ะรีบ
มืออะไร โอ้ยพอแล้ว
รีบนะคะ
ก็คือแล้วเหลือ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อืมก็ดีครับ
คือก็ ทั้งหมดนี่คือปราสาทแห่งบ้านไซทองที่ฉันคงมัน นี่คือที่เรากินไปเราไม่รู้กินกี่เม็ดนะคะ อยากรู้ว่าขอให้อิ่มขอให้จุ เพราะงั้นเราขอ บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย นี่คือก่อนกำลังจะไปเก็บ นะคะแป๊บนึง ไปดูก่อน มาเปิดประตูก่อน ดูก่อน นี่ปลาเตอร์ ลายนี้ก็สวยดีนะถึง ถ้ารูปใช่ใช่ใช่ต่อ มุมนี้ ไปทิ้งถังขยะกัน อะไรก็ไม่รู้อยู่ในนี้บ้าง ถังขยะบ้านเราที่เราต้องทิ้งประจำคือ อันนี้ค่ะ อันนี้นะคะเทเลยโคม หมดเกลี้ยง เป็นชามใหม่ ระวังไปแล้วกันนะ ขอ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดขายของทาง YouTube ดีไหมคะไลฟ์สดวันนี้แหละเราไลฟ์สดดีไหมคะ ไลฟ์สดขายของแต่ไม่ขายของจริงๆนะจะเข้าใจผิดนะคะ เราไลฟ์สดให้นะคืนนี้ นะคะ วันนี้เราไลฟ์สดคืนนี้ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวต่อไปเราจะใช้คลิปหน้า โดยการ ทำหน้าขาวโป๊ะหน้าทุกอย่างทำหน้าขาว ของเด็ก โดยใช้แค่ สองอย่างเท่านั้น อยากได้ลิปสติกล่ะ เดี๋ยวค่อยสอน นะคะจะสอนพร้อมกันด้วยนะคะวันเดียวกันนะคะ อาคืนขอกราบอีกรอบนะค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ ไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ถ่ายรูปเล่นค่ะขอโทษค่ะ